ยูฟ่า ยูฟ่า
สุดท้าย วันที่ไม่มีเธอ ทุกอย่างยังเหมือน ปารีสไหวไหมครับอ่ะสวัสดีด้วยนะครับใครที่เข้ามาแล้วครับผมฝากกดไลค์กดหัวใจด้วยนะครับฝากกดไลค์กดหัวใจด้วย นะครับ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กันด้วยนะนะครับผมเดี๋ยวเรามาพูดคุยฟุตบอลวันนี้นะครับผมในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับหลักๆนะครับผมที่เราจะมาพูดถึงกันนะครับเดี๋ยวผมขอแชร์ลงกลุ่มก่อนเนาะ คือต้องบอกว่า อันดับแรกเนี่ยเมื่อวานนี้ หลายคนนะครับต้องบอกว่า แทบทั้งหมดเลยดีกว่าตัวผมเองก็ไม่รอดนะครับผมโอ้โหเมื่อวานนี้ไม่คิดถึงขั้นขั้นว่า มาดริดจะแพ้แน่นอนว่าอ่ะในเรื่องของ head to head ในเรื่องของสถิติที่เจอกันมานะครับในในยุคนั้นเนี่ย คือมาดริด ไม่เคยชนะอาร์เซนอลได้เลยนะครับหรือจะเป็นการที่มาเยือนในเอมิเรตสเตเดียมก็เถอะหรือจะเป็นการที่ เล่นใน บ้านมาดริดเองก็เถอะ head to head อาร์เซนอลดีกว่าชัดเจนเว้ย แต่เรารู้อยู่ในเรื่องของคุณภาพนักเตะ ตัวนักเตะเองชื่อชั้นนักเตะเอง หรือจะเป็นความสำเร็จต่างๆเราเห็นอยู่ว่า มาดริดมัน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 ดูแบบดูแบบชัดเจนมากกว่าอาร์เซนอล นะครับรวมถึงเรื่องของประสบการณ์ด้วย นะครับ อาร์เตต้าครับพาทีมอาร์เซนอลเนี่ยลุยศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครั้งแรกถ้าจำไม่ผิดนะครั้งแรก นะครับก็เอ้ยครั้งที่สองดินะครับก็ทำได้ถึงขนาดนี้แล้วก็ถือว่าไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดาครับ แล้วก็ต้องบอกว่าเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ด้วยนะครับผมในการที่เขาไปลุยศึกวันนี้แล้วก็ผ่านมาดริดมาได้ แต่นัดหน้าเนี่ยก็พูดตามตรงว่าเอ้ยจะจะประมาทมาดริดไม่ได้เลยนะครับแมนซิตี้ทำให้เห็นโดนแล้วนะครับแมนซิตี้โดนแล้วนะครับผมในการได้ขึ้นนำก่อนอย่างนี้แล้วก็ผ่านไปได้ขนาดนี้นะครับ แล้วก็บาเยิร์นมิวนิกนะครับ คือกับการที่เจอกับอินเตอร์เนี่ยแน่นอนอยู่แล้วว่า เรารู้อยู่ใครที่ได้ดูบอลมานานเนี่ยเราจะรู้รู้เลยว่า บอลอิตาลีเนี่ยแพ้ทางบอล เยอรมันมาก เพราะว่าเยอรมันเป็นบอล pressing สูงในเรื่องของเกมรุกดุดันนะครับ อิตาลีจะเป็นณปัจจุบันเนี่ยคือ มันไม่ใช่เกมสไตล์แบบ กำแพงเบอร์ลินแล้วไม่ไม่ใช่กระบอกกำแพงกำแพงเหล็กเหมือนสมัยก่อนแล้วที่ว่าจะเน้นรับและรอสวนอย่างเดียวอ่ะมันไม่ใช่แบบนั้นแล้วครับมันคือการเปิดเกมรุกแรกใส่กันแล้วบาเยิร์นเราก็รู้อยู่ว่าเฮ้ยในเรื่องของตัวคุณภาพเกมรุกเองมันมันดีมากๆค่ะแต่ไม่คิดว่าจะทำได้เพียงเท่านี้นะครับก็ถือว่าผิดคาดไปสองตัวเลยเมื่อวานนี้นะครับแล้วก็วันนี้อ่ะแน่นอนนะผมมีถามมาว่าปารีสไหวไหม ในเรื่องประสบการณ์ครับของอูไนเอมิลี่เนี่ยเราชัดเจนอยู่แล้วว่าก็ไม่ได้ไม่ได้แย่นะครับก็เคยพาทีมคว้าแชมป์บอลยูโรมาแล้วแต่ถึงจะเป็นถ้วยยูโรป้าก็เถอะแต่มันก็เป็นความสำเร็จของเขานะครับแล้วก็การที่พาวิลล่ามาเนี่ยถึงณตอนนี้ แน่นอนนะครับทางวิลล่าเองเนี่ยมันยังไม่ได้เจอแบบของแบบโป๊กแข็งแบบของแข็งจริงๆของที่มันรู้สึกว่าเฮ้ยวิลล่าจะผ่านไปไม่ได้เนี่ยมันมันไม่ใช่ถึงขนาดนั้นนะครับในการที่เขาผ่านเข้ารอบมาเนี่ยโมร็อกโกอ่ะโมร็อกโกเนี่ยน่าจะยากสุดนะครับที่เหลือเจอใครครับเซลติกอย่างเงี้ยนะครับผ่านเข้ารอบมาในรอบสิบแปดทีมเจอ ทีมอย่างขับบูธอย่างเงี้ยนะครับเจออาร์บีไลซิกอ่ะไลซิกก็ปล่อยตัวออกไปเยอะอ่ะเรารู้อยู่ว่าไลซิกปล่อยตัวออกไปเยอะมากนะครับทำให้คุณภาพทีมเขา drop ลง แต่วิลล่าวันนี้ครับ จากการที่เราเห็นมาตรฐานแล้วแปดเกมหลังที่วิลล่าผ่านพ้นมาทุกๆแปดเกมที่เขาเก็บชัยชนะได้ทุกนัดเนี่ย นะครับเจอคาร์ดิฟอ่ะงานหมูเจอขับบูธหนักไหมมันก็ไม่ได้หนักอะไรมากขนาดนั้นครับเพราะว่าสองนัดรวมกันจบสกอร์ หกหนึ่ง อ่ะนะครับเจอเบนฟอร์ดเจอเอาไอในกระชับมิดนะครับผมเจอเปรสตันเจอไบรตันแอนด์โฮปนัดล่าสุดเจอทีมของนอตติงแฮมฟอเรสต์เรารู้ว่านอตติงแฮมฟอเรสต์เองก็มาตรฐานดีอยู่ในระดับหนึ่ง แต่ทางวิลล่าเองก็ ผ่านมาได้นะครับเข้าใจว่าเล่นในวิลล่าพาร์ค แต่วันนี้การที่ต้องมาเยือนปารีสแซงต์แชร์แมงปารีสแซงต์แชร์แมงครับผ่านเข้ารอบมาโดยเจอทีมจาก อังกฤษนั่นก็คือลิเวอร์พูล นะครับดีกรีแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษในปีนี้เลยเรารู้อยู่ว่าปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับตบมาได้นะครับถึงจะเหนื่อยหน่อยนะครับแต่เขาก็ไปชนะในแอนฟิลด์ได้นะครับแพ้ในบ้าน หนึ่งศูนย์ ครับแต่บุกไปชนะในแอนฟิลด์ถ้าไม่นับจากการที่เขาแพ้ให้กับลิเวอร์พูลเนี่ย เขาไม่แพ้ใครมาแล้วสิบเก้า สิบเก้าเกมเลยนะถ้าไม่แพ้ลิเวอร์พูลเนี่ยนะครับหรือว่าจะมองเกมในบ้านเดียวเนี่ย นะครับชนะแบรดมา เจ็ดศูนย์ ชนะแมนซิตี้ สี่สอง คือทีมในพรีเมียร์ลีกอ่ะ ก็ต้องพูดตามตรงว่ากระโดนปารีสเหมือนกัน นะครับถามว่าใจเนี่ยผมผมชอบทีมไหนโอ้โหโคตรชอบปารีสเลยนะครับตอนนี้คือปารีสมันมีตัวจี๊ดๆอยู่สองตัวที่ผมเห็นมองว่าสามตัวดินะครับฟาเบียนหลุยวิตินยาเจ้า เนเวสนะครับหรือเป็นเดมเบเล่เนี่ย โอ้โห คือไอ้พวกเนี้ยแม่งจี๊ดมากในเรื่องของความความเป็นตัวรุกที่ชัดเจนเนี่ยนะครับ คือแนวรุกของทางปารีสมันดูน่ากลัวนะครับ อย่างทางแอสตันวิลล่าต้องมาวัดแหละนะครับผมว่าใช้ใครแต่น่าจะเป็นโอลี่วัตกิน เพราะเลออนไบลี่ไม่พร้อมนะครับรอบเบกลี่ไม่พร้อม แดนกลางก็อยู่ที่ทีมมองจอห์นแม็กกินครับมอร์แกนมอร์แกนโรเจอร์นะครับผมอาบดูโอนาน่านะครับแล้วก็น่าจะเป็นกามาล่าแนวรับเนี่ยเอลลี่คอนซ่านะครับผมไทแลนด์มิงลูกัสดีน แล้วก็ไมตี้แคทผู้สามตูมาติเนส line up เราก็มองว่าวิลล่าธรรมดา ธรรมดาของเขาคือ ความพร้อมดูดีอ่ะดูดีสำหรับเขานะครับ แต่ในเรื่องของทวีปแล้วเนี่ย แน่นอนอยู่แล้วว่าปารีสกับการที่เสียคิเลียนอิมบัปเป้ไป ก็ไม่ได้ดูมีฟอร์มที่แย่ลงและก็รู้สึกว่าจะดีขึ้นด้วย อันนี้คือจุดความน่ากลัว คือปารีสจากการที่แต่ก่อนมีเอ็มบัปเป้แน่นอนว่าพยายามปั้นเอ็มบัปเป้เอ็มบัปเป้อะไรก็คือเอ็มบัปเป้เท่านั้น เพราะสโมสรมันหนุนหลังเอ็มบัปเป้ แต่ตอนเนี้ยไม่มีแล้วครับคำว่าเอ็มบัปเป้กลับกลายเป็นว่า คุณภาพนักเตะที่มันดีมารวมกัน และมันทำให้ความดีนั้นทวีคูณขึ้นไป แน่นอนใจผมอะผมโคตรชอบปารีสแซงต์แชร์แมงเลย แต่กับการที่วิลล่ามันได้มาถึงขนาดนี้มันมาด้วยความตั้งใจ มันมาด้วยใจแบบเกินร้อยเปอร์เซ็นต์มันเลยมีความน่ากลัวครับว่าทางวิลล่าจะเจาะทีมอย่างปารีสเข้า เพราะว่าปารีสเองก็จะมามองว่าเกมรับดูดีมากแค่ไหน แน่นอนว่าปารีสเขาไม่มารับอยู่แล้วในเรื่องของเกมรับนะครับ และปารีสเองก็มักจะเสียประตูใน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 ช่วงเวลาที่คาดไม่ถึงเสมอนะครับ ปารีสชอบเสียประตูในช่วงของเวลาที่มันคาดไม่ถึงเสมอ ถามว่าวันนี้ตัวผมเองชอบฝั่งไหนฝั่งหนึ่งเนี่ยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมขอดูเรื่องกระแสก่อนดีกว่านะครับ กระแสปารีสวันนี้เปิดมาบังคับชนะถึงสองประตูสองประตูเนี่ยเอ้ยคุณยังไม่ได้กินเต็มนะ ยังไม่ได้ถึงขั้นกินเต็มนะ ได้แค่ยิ้มมุมปากสำหรับปารีสสองประตู แต่ถ้ายังไงผมก็ไม่โคตรชอบปารีสเลยนะครับสมมติว่าคุณจะลั้นว่าปารีสแน่นอนเนี่ย ให้กดที่หนึ่งประตู เพราะกระแสมันไหลไปลงที่หนึ่งประตูน้ำ ศูนย์จุดแปดศูนย์ ครับ ต้องบอกเลยว่าน้ำลงมาแบบเนี้ยมีโอกาสเป็นไปได้มากๆครับ ผมให้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยในวันนี้ว่าปารีสจะชนะได้หนึ่งประตู ห่างเพียงแค่หนึ่งประตูนะครับ แต่ในเรื่องของสกอร์สูงเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันแค่แอบเปิดมาเยอะเกินนะครับ เปิดมาถึงสามลูกควบ แต่มันก็มีสามให้อยู่ สามอยู่ที่ ศูนย์ จุดแปดหก น้ำก็ไม่ได้แย่นะครับคือจากในมุมมองผมมองเนี่ยผมมองว่าคู่นี้มันมีสกอร์กันเยอะแน่นอนครับเพราะว่าในเรื่องของวิลล่าเนี่ยมันมันมาชัดเจนว่าในเรื่องของเกมลุกจังหวะฉาบฉวยหรือโอกาสที่เขาไม่ต้องมีเยอะโอกาสที่เขาไม่ต้องใช้เยอะโอกาสที่แบบว่าลูกเดียวโอกาสสองครั้งมันสามารถทำหนึ่งประตูได้เราเห็นได้อยู่หลายๆแมตช์นะครับแล้ววิลล่าวันนี้ครับเขาก็อย่างที่ผมบอกว่ามาด้วยใจเกินร้อยยังไงเขาก็ต้องแบบเอาสุดเอาเต็มแน่นอนนะครับผมถ้าไปจริงผมก็ยังมองว่ามองสูงวิลล่าไว้ดีกว่านะครับผมสวัสดีครับสวัสดีคุณท็อปด้วยนะครับสวัสดีคุณท็อปด้วยนะครับตัวแรกเราก็จับไปแล้วเนาะนะครับถ้าไปสูงไปสูงที่สามประตูแต่ถ้าให้เลือกว่าให้ผมไปฝั่งไหนฝั่งหนึ่งดีเนี่ยผมก็แนะนำว่าปารีสที่หนึ่งประตูดีกว่านะครับให้ไปปารีสที่หนึ่งประตูดีกว่าผมมองว่ากันเหนียวไว้ก่อนจะพูดว่ากันเหนียวไว้ก่อนนะครับผมก็ยังไม่มั่นใจเรื่องของเกมรับของทางปารีสแซงต์แชร์แมงเท่าไหร่นะครับผมก็แนะนำที่ปารีสที่หนึ่งประตูนะใครจะไปปารีสจริงหรือใครจะไปที่วิลล่าเนี่ยก็ต้องบอกว่าลูกครึ่งไปเลยรองไปที่ลูกครึ่งเนี่ยกระแสวิลล่ารองลูกครึ่งน้ำ ศูนย์จุดหกห้า อย่างน้อยคือมันมันมีโอกาสเป็นไปได้อยู่แล้วนะครับอย่าไปหวังกับน้ำโอ้โหน้ำทะลุไปหนึ่ง ศูนย์จุดแปดหก แต่ว่าถ้ามันจบลูกเดียวจริงๆนะครับสมมติว่าปารีสชนะ สามสอง นะครับก็ได้แค่ ศูนย์จุดสี่สาม มันได้น้อยมากแต่ถ้าเรากดไปที่ลูกครึ่งเนี่ยนะครับได้ ศูนย์จุดหกห้า นะครับคุณต้องคำนวณในเรื่องของน้ำเดินด้วยนะนะครับเออคือใน TikTok อาจจะพูดไม่ได้ในเรื่องของตรงเนี้ยนะครับไอ้ตรงเนี้ยเออแต่ใน YouTube เนี่ยพูดได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็เลยมองว่าเอ่อใครที่อยากมาฟังแบบเต็มๆในเรื่องของข้อมูลและแฮนดิแคปที่มันชัดเจนเนี่ยก็มาดูใน YouTube เอาแล้วกันนะครับเพราะว่า TikTok พูดไม่ได้ TikTok พูดปุ๊บโดนปั๊บนะครับผมในเรื่องของช่องบินเนี่ยโอ้โหประจำนะครับโดนบ่อยมากเนาะก็ตัวแรกนะครับผมก็อย่างที่ผมบอกไปว่าใครจะไปปารีสก็แนะนำที่หนึ่งประตูนะครับผมหรือจะไปสูงสามนะครับหรือจะไปรองที่วิลล่าที่สกอร์ หนึ่งจุดห้า นะครับก็แนะนำไปแบบนี้ดีกว่านะเพราะว่าบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็ต้องพูดตามตรงว่าในเรื่องของกระแสเองหรือจะเป็นในเรื่องของรูปแบบฟุตบอลเนี่ยเราคาดการณ์ไม่ได้เลยอย่างเมื่อวานนี้ใครจะคิดว่าอาร์เซนอลเนี่ยครับจะชนะมาดริดได้ถึงสามประตูศูนย์หรือเป็นทางอินเตอร์จะบุกไปชนะทางเสือใต้ถึงลังเสือนะครับเราเห็นชัดเจนอยู่แล้วว่ามันเข้ามาถึงในรอบนี้แล้วไม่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 ได้ง่ายนะครับผมไม่ไม่ได้ง่ายกับมองที่ว่าแค่ชื่อชั้นทีมนะครับผมเมื่อวานนี้ดีเคไลท์โชว์ฟอร์มสุดยอดมากนะครับผมจำได้ว่ากล้องมันแพนไปที่ทางโรเบโตคาร์ลอสด้วยนะผมที่ดีเคไลท์ฟรีคิกลูกแรกอะ <laughs> แต่คาร์ลอสเองก็ไม่ได้ยิ้มไม่ได้อะไรนะเพราะว่าเขาก็เด็กเก่ามาดริดอะเนาะนะครับอ่ะมาดูตัวต่อไปครับสำหรับศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกหนึ่งคู่นะครับผมสำหรับบาร์เซโลนาครับวันนี้เจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาวันนี้ต้องมาเจอกับเสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์วันนี้ นะครับใครเชียร์ บาร์ซ่ามั้งครับใครเชียร์บาร์ซ่ากดหนึ่งมาหน่อย นะครับใครเชียร์ดอร์ทมุนด์กดสองครับ ใครไปสูงกดสามใครกดไปต่ำกดสี่ครับ คู่บาร์ซ่ามีสิทธิ์สูงไหมอ่ะ แอบเปิดมาเยอะเกิน นะครับ แอบเปิดมาเยอะเกิน นะครับต้องบอกว่าเยอะมากด้วย นะครับสูงเปิดมาสามลูกครึ่งนะครับ คือ เอสตาดิโอลิมปิก หรือคอมพานี นะครับคุณต้องบอกไว้ก่อนอันนี้ผมต้องบอกไว้ก่อนนะว่า บาร์ซ่าสนามยังสร้างไม่เสร็จใช่ไหมคัมป์นูยังสร้างไม่เสร็จยังทำอะไรไม่เสร็จดีนะครับแต่คือถ้าเปรียบเทียบบ้านเราคือตอนนี้บาร์ซ่ามึงใช้สนามจังหวัดอยู่อะนะครับ และบาร์ซ่าวันนี้เปิดมา ต้องมีประตูที่สองเท่านั้น แน่นอนว่าในเรื่องกระแสเปิดมาแรงมากครับ ครั้งล่าสุดครับคือคู่เนี้ยมันเจอกันใน รอบเก็บแต้มมาแล้วนะครับผมเป็นบาร์ซ่าครับบุกไปชนะโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ได้ด้วยสกอร์สามประตูสอง นะครับ หรือจะเป็นในปีสองพันสิบเก้า สองพันสิบเก้าเนี่ยเมสซี่ก็อยู่ปะอืมถ้าผมจำไม่ผิดนะ ผมก็ลืมนะครับ บาร์เซโลนา แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก เอ่อ เดี๋ยวผมดูขอดูเลยอ่ะก่อน ใช่ป่ะ เอ่อเมสซี่ยังอยู่นะครับเมสซี่เดมเบเล่ นะครับผมอืม อืมใช่นะครับ คือแล้วปีนั้นได้แชมป์ลาลิก้าด้วยเนาะในปีนั้นนะครับแต่บาร์ซ่าปีเนี้ยเราก็ต้องพูดตามตรงว่า ไม่มันจะดีก็ดีไม่สุดมันจะแย่ก็แย่ไม่สุดมันก็ไม่ใช่ว่าจะแย่เพราะว่าในในในมาตรฐานโดยรวมเนี่ยเอาแค่ยี่สิบเกมหลังดีกว่า เอาแค่สิบเกมหลังพอ สิบเกมหลังทุกรายการของเขาเนี่ยเสมอเป็นแค่สองเกมเสมอทีมอะไรครับทราหมีแอตเลติโกมาดริดครับเสมอกับเบติสนัดล่าสุดที่เหลือครับชนะหมดเลยรายโยลัสพัสมาโซซิดาดเบนฟิก้านะครับ แอตมาดริดเองก็บุกไปชนะมาด้วยนะครับผมคิโรน่านะครับผมแล้วก็ในสเปนครับก็ชนะแอตมาดริดมาอีกคือบาร์ซ่าเราเห็นอยู่แล้วว่าเฮ้ย มาตรฐานมันดีมากๆมันดีมากๆครับแต่มันก็ยังมีจุดที่มันขัดใจอยู่ นะครับแล้วก็ นัดล่าสุดที่เสมอเบติสเนี่ยก็ต้องพูดเราก็ไม่ได้ว่าจะมาพูดแขวะแมนยูหรืออะไรนะครับ ก็ต้องพูดตามตรงว่าแอนโทนีเป็นส่วนสำคัญครับที่ทำให้เรอัลเบติสเสมอบาร์ซ่าได้ ในคำพูดที่ว่าออกจากแมนยูได้ดีทุกคนเนี่ย คำนี้ก็ พูดได้แบบเต็มปากเต็มคำเหมือนกันนะครับ มีแค่จ่าดอนคนเดียวปะจ่าดอนซันโชคนเดียวปะที่ตอนนี้ยังได้รับอาการบาดเจ็บยังไม่ได้พร้อมลงอะไรให้กับเชลซีเท่าไหร่กับการที่ได้ยืมตัวมา หรือจะเป็นทางมาคัสแรชฟอร์ดใช่ไหม อะไรตั้งแต่หลังยุคเฟอร์กี้ดีกว่านะครับผมทั้งแดนนี่เวอร์เบกอ่ะมีชิชาริโต้นะผมก็ไม่ได้ว่าไปดีในขนาดนั้น นะครับยานาซายก็ไม่ได้ไปดีขนาดนั้นเนาะมันมีหลายๆคนที่ดับไปเหมือนกันแต่ส่วนใหญ่จะออกจากแมนยูแล้วก็จะดี <laughs> ดีตลอดยิ่งมายุคหลังๆเนี่ยโหเห็นได้อย่างชัดเจนเลยนะครับกับการกับเสือเหลืองเนี่ยเสือเหลืองนัดล่าสุดครับก็คิดว่าจะ rotation นะครับคิดว่าจะ rotation คิดว่าจะไม่ได้ใส่สุดกับการที่เจอไฟบวก ก็กดไฟบวกไป สี่หนึ่ง ก็ไม่ธรรมดาไมล์ศูนย์ห้าเองก็ชนะมาได้ครับแต่ไปแพ้กับ อาร์ บี เลซิก ชนะลิวนะครับแล้วก็แพ้กับอัลส์บวกนะครับชนะซังเปาลีชนะอืมแพ้โบคุม อ่ะ จุดที่ ใครได้ดูบอลจริงๆจะรู้ว่าตอนเนี้ย โบรุสเซียดอร์ทมุนด์เนี่ยนะครับคือ ชอบทีมเกมรับ ทีมไหนที่เล่นไม่ได้เปิดเกมลุกใส่เต็มหรือใช้โอกาสเปลืองๆเนี่ย โอ้โหดอร์ทมุนด์ยิ้มหวานเลยนะครับเปิดเกมลุกใส่เนี่ยดอร์ทมุนด์ยิ้มหวานเลย เอ้ยเปิดเกมรับใส่เนี่ยดอร์ทมุนด์ยิ้มหวานเลยหรือว่าจะสวนขึ้นมาได้นะครับผมแล้วทำสกอร์ไม่ได้เนี่ยดอร์ทมุนด์ยิ้มเลยนะครับเพราะว่าโอกาสของดอร์ทมุนด์เขามีเยอะอยู่แล้วแต่ใน ในจังหวะที่ว่าถ้าดอร์ทมุนด์เจอทีมที่มันเป็น press บอลหนักๆเล่นบอลเกมลุกไวต่อบอลดีนะครับดอร์ทมุนด์ไม่ชอบดอร์ทมุนด์ไม่ชอบดอร์ทมุนด์เป็นทีมที่ชอบนวดมากกว่า feel เดียวคุณนึกถึงแมนซิตี้ นะครับแมนซิตี้เลย นะครับแบบนั้นเลย นัดหน้าดอร์ทมุนด์เจอบาเยิร์นมิวนิกครับในศึกบุนเดสลีกาเยอรมัน แล้วมาเจอบาร์ซ่าต่อคือต้องบอกว่าดอร์ทมุนด์เนี่ยงานหนักมาก นะครับงานหนักงานหนักมากๆครับ เหมือนต่อยมวยกับรถถังเสร็จปุ๊บต้องไปต่อยกับบัวขาวต่อนะครับผมงานแบบโอ้โห หนักจัดนะครับแต่บาร์เซโลนาเนี่ยต้องบอกว่า ตัวความพร้อมถือว่าอยู่ในระดับที่ว่าดีมากๆนะครับโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ครับ หน้าเป้าแน่นอนอยู่แล้วนะครับผมยามาลกาบี้ลาฟินยาครับหรือจะเป็นแฟรงกี้เดยองเปรดี้นะครับ ก็พร้อมนะครับผมไม่มีแดนนี่โอโม่ไม่ไม่เป็นไรนะผมก็มันก็ไม่ได้ลงมานานละนะครับผมหรือเป็นทางมาร์ติเนสครับเบลเด้ก็พร้อมคุนเด้ก็พร้อมครับอืมความพร้อมถือว่าดูเด็ดขาดมากๆนะครับผมหรือเป็นกอริอาที่ก็พร้อมแล้วนะครับ แต่ในเรื่องของดอร์ทมุนด์เนี่ยเขาจะมีปัญหาในเรื่องของแนวรับชัดเจนครับทั้งในพาสกาลโค้ชครับ อืม เบนเซเบนี่นะครับผมหรือจะเป็นทางซิลเลอร์ก็ยังไม่พร้อมแดนกลางก็ ซาบิเซอร์เนาะที่ยังไม่พร้อมครับคุณลาวแนวลุกก็ยูเลียนบันนะครับผมอาเดยามี่ นะครับผม อืม ในเรื่องตัวนักเตะแน่นอนอยู่แล้วว่าบาร์ซ่ามันดูเหนือกว่ามันดูมีตัวตัวจุดจบที่ดีกว่าเยอะแต่มันก็ต้องพูดตรงๆนะว่าบาร์ซ่าแอบเปิดมา ดุดันมากเปิดมาแรงมากเปิดมาเยอะมากนะครับใจผมก็พูดตามตรงนะตัวผมส่วนตัวผมเองอ่ะถ้าให้ผมกดจริงๆวันนี้ผมก็ไปบาร์ซ่าแบบเต็ม steam เหมือนกัน นะครับผมมองว่าดอร์ทมุนด์มันไม่ชอบทีมเกมลุกหนา ไม่ใช่ชอบทีมเกมลุกใส่ แบบใส่แบบทิ้งทั้งตัวใส่แบบใส่สุดใส่เต็มอ่ะดอร์ทมุนด์ไม่ชอบแบบนั้น นะครับดอร์ทมุนด์ไม่ชอบแบบนั้นแต่ วันนี้กับการที่ไปเจอบาร์ซ่าผมพูดเลยเลยว่ายากอยู่แล้ว ยากอยู่แล้วครับ ยากอยู่แล้วที่ทางดอร์ทมุนด์จะรอดกลับไปได้ บาร์ซ่าครับกระแสเปิดมาแล้วก็เกมในบ้านเนี่ยถ้าไม่นับกับการที่เจอเบติสนะครับก็ชนะทีมอย่างคิโรนามา สี่หนึ่ง ชนะโอซาซูน่ามาได้ สามประตูศูนย์ ชนะเบนฟิก้า สองหนึ่ง สามหนึ่ง ชนะโซเดดมา สี่ศูนย์ เนี่ยมันมันรู้อยู่ว่าในเรื่องของการจบสกอร์ดูโอเคกว่ากันเยอะ นะครับก็ยังมั่นใจว่าบาร์เซโลนาจะทำได้ครับก็ให้เลือกเชียร์เลือกไปก็บาร์เซโลนาดีกว่านะครับ เอ่อ โคเวนที่เหรอครับเจอพอร์ตมัด ศึกแชมเปี้ยนชิพอังกฤษ คือจริงๆอ่ะนะครับคุณท็อป แชมเปี้ยนชิพอังกฤษผมเก็บไว้ในกลุ่มนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอไว้ในกลุ่มสามตัวเลยผมไม่แจกตัวเดียวก็คือพีมัสเป็นเพราะมันเป็นตัวหน้าช่อง นะครับเธอคือพีมัสมันหนีตกชั้นอยู่นะครับผมอันนี้ผมแบบสั้นๆแล้วกันเนาะพีมัสมันหนีตกชั้นอยู่นะครับผมแล้วก็เฮดทูเฮดคู่นี้มันอยู่ในเรื่องของเกมไปเยือนนะครับผมก็เลยมองว่าพีมัสแต่ตัวอีกสองตัวที่เหลือเนี่ยผมไว้ในกลุ่มครอบครัวเราเนาะเดี๋ยวผมไปกดในชุดโครงการให้แล้วกันนะครับรอรอติดตามในบินที่ผมจะลงไว้ในกลุ่มให้ได้เลยนะครับแต่ว่าใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มนะครับผมอย่าลืมดู โพสต์ปักหมุดได้เลยหรือดูใต้ description ได้นะครับหรือ add ไลน์มาได้ แอท พี เค เก้า หนึ่ง มาเข้ากลุ่มกับเราได้นะครับ คืออย่างอย่างที่เราบอกนะว่าแชมเปี้ยนชิพอังกฤษผมก็ชัวร์นะครับอ่ะ เรามาจัดบอลสูงแบบเน้นๆหนึ่งตัวดีกว่าใครเอาบอลสูงเน้นๆหนึ่งตัววันนี้กดเลขเก้ามาครับจัดไปให้หนึ่งตัวที่สูงแน่นอนคู่นี้นะครับเพราะว่าผมมองว่าหลายๆคนชอบเล่นบอลสูง นะครับหลายๆคนชอบเล่นบอลสูงมากๆนะครับชอบเล่นบอลสูงมากๆใครเอาบอลสูงแบบชัวร์ๆแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ กดเลขเก้ามาครับ นะครับ แล้วก็ถ้าใครอยากได้บอลงานหนึ่งตัววันนี้กดเลขหนึ่งครับ กดเลขหนึ่งนะครับใครอยากได้บอลงานวันนี้กดเลขหนึ่งนะครับคือสองวันที่ผ่านมาผมไม่ได้ลงแนวทางให้ว่าผมไปธุระมานะครับผมไปต่างจังหวัดนะครับเข้าป่ามาก็ ไม่ไม่ไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรมันไม่มีสัญญาณด้วยอะไรด้วยหลายๆอย่างนะครับ หลายๆอย่างนะครับ ที่นี้ได้เพียงแค่ชั่วคราว อืม โอ้โห บอลบุนเดสลีกาเยอรมันสามนี่กระแสแบบเวอร์วังอลังการมากครับ ไหลลงแบบทุเรศจัดเลย นะครับ อืม มีแบบชัวร์ร้อยเปอร์ครับ แบบชัวร์ร้อยเปอร์ผมพูดได้เลยว่า อ่ะ ผม ผมก็พูดเนาะ พูด พูดตามตรงเลย คำว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันไม่มีครับ จริงๆ นะครับ ได้แค่ว่าเป็นตัวที่ผมมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือตัวที่ผมมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดีกว่า นะครับ มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดีกว่า นะครับ อย่าให้ ให้ผมมาพูดว่า อุ้ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ถ้าคำว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ผมไม่ต้องทำงานทำการแล้วนะ ใช่ป่ะ ก็รอกดบอลไอตัว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่เรารู้ว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนไม่ดีกว่าเหรอ ใช่ไหม นะครับ ผมก็ได้แค่บอกว่าเป็นตัวที่ผมมั่นใจแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดีกว่า นะครับ แต่คนในกลุ่มก็น่าจะรู้อยู่ว่า ส่วนมากของผมก็จะเป็น เอส วี พี วี พี บอลงานที่ผมจัดให้ ถ้าถามว่าชัวร์สุดเนี่ยก็น่าจะเป็นบอลงานที่ผมคัดสรรให้ เพราะว่า ก็ต้องบอกว่าผมใช้ซูเปอร์คอมพิวเตอร์คำนวณไปด้วย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเป็นมีเว็บไซต์ของต่างประเทศนะครับ เว็บไซต์ต่างประเทศ ต่างประเทศถูกกฎหมาย คุณต้องเข้าใจด้วยว่าต่างประเทศมันถูกกฎหมายนะครับ มาวัดจากในเรื่องของทุกๆอย่างมารวมกัน หรือจะเป็นการหาข่าว อ่ะคุณผมอยากรู้ว่ามีใครไปหาข่าวบอลเช้ามั้งครับ แทบไม่มี แทบไม่มีนะครับ ส่วนตัวผมเองเนี่ยก็ไปหาข้อมูลหาอะไรมาเพื่อมามองว่าทำไมวันนี้ตัวนี้ผมมั่นใจว่ามันจะเป็นงานอย่างแน่นอน อันนี้ผมก็พูดตามตรงในรูปแบบนี้นะครับ อืม ผมมาจะมาบอกว่าเอ้ย พี่เข้มแม่งมีบอล ชัวร์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่ะ ผมพูดได้เลยว่าเป็นไปไม่ได้ครับ ได้แค่ว่าผมมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดีกว่า เนาะ นะครับ เอาใช้คำว่าผมมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดีกว่า นะครับ อ่ะ ตัวสูงวันนี้ครับ สูงที่ว่าผมมองว่าสูงแน่ๆนะครับ ผมเดี๋ยวขอดูกระแสก่อน ผมขอดูกระแสก่อนว่าสูงวันนี้เปิดมาเท่าไหร่ อ่ะ วันนี้ครับ ที่ตัวสูงที่ผมเลือกเลือกมองไว้เนี่ย ผมแอบมองไปที่ทาง หนึ่งแปดหกศูนย์ มิวนิก นะครับ หนึ่งแปดหกศูนย์ มิวนิกครับ ผมมั่นใจเลยว่าคู่นี้มีถึง สาม ประตูอย่างแน่นอนนะครับ ให้กดสูงไปได้เลยนะครับ ให้กดสูงไปได้เลยครับ หนึ่งแปดหกศูนย์ มิวนิกครับ ที่เจอกับแซนเฮาเซนนะครับ กดสูงไปได้เลย ส่วนบอลงานหนึ่งคู่ครับ วันนี้นะครับ ที่ผมแอบมองไว้ นะครับ ที่ผมแอบมองไว้ก็มันเป็นตัวที่ก็ก็ต้องพูดตรงๆนะว่าผมก็เป็นตัวนึงที่ผมจะจัดไปลงไปในกลุ่มด้วยนะครับ นั่นก็คือบอลโคปาลิเบอร์ตาตอเรสครับ นะครับโคปา ลิเบอร์ตาตอเรสครับ นั่นก็คือคู่เบเลตซานฟิลครับ ให้เราเลือกกดไปที่ทางเบเลตซานฟิลได้เลย ผมมั่นใจว่าเบเลตซานฟิลวันนี้ จะไม่แพ้เป็นอย่างน้อย นะครับ จะไม่แพ้เป็นอย่างน้อยครับ นะครับเต็มที่เสมอครับได้ยิ้มมุมปากแต่มีโอกาสถึงชนะนะครับเบเลสซานฟิลกดไปได้เลย นะครับคือเท่ากับว่า แนวทางวันนี้ที่ผมจัดให้ก็จะมีตัวอย่างสูงปารีสแซงต์แชร์แมง นะครับหรือใครจะกดวิลล่าก็กดวิลล่าไปที่ลูกครึ่งใครที่กดปารีสก็กดปารีสที่หนึ่งประตู ตัวที่สองคือคู่ปารีสกับวิลล่าเนี่ยพูดได้เลยว่ายากมากนะครับผมสำหรับตัวผมนะแต่ผมก็ให้เลือกสามช่องทางนะครับให้ทุกคนก็ผมมั่นใจว่า ทุกคน จะส่วนมากก็เข้าใจในเรื่องของการกดบอลกันอยู่แล้วมันมีมีความมั่นใจในตัวเองอยู่แล้วมาฟังมาฟังตัวผมเองเนี่ยเพื่ออะไรครับเพื่อเพิ่มความมั่นใจของตัวเองแค่นั้นเองนะครับแต่สมมติว่าวันนี้ผมให้ไปที่ทาง ปารีสแต่คุณมอง วิลล่ามาอยู่แล้วเนี่ยผมบอกปารีสไปแทบตายคุณก็ยังไปวิลล่าเหมือนเดิมเพราะว่าเรามั่นใจกับการที่เราเรามองวิลล่าอยู่แล้วใช่ไหมล่ะอันนี้คือจุดที่ผมอยากให้ทุกคนมองคือเป็นการที่ทุกคนมาหาข้อมูลดีกว่าหรือแบบว่าวันนี้เราไม่มีข้อมูลอะไรเลยเราไม่ได้เตรียมตัวอะไรเลยเราอยากจะมาลอกการบ้านหรือว่าจะมาดูทีเด็ดที่ผมจัดให้ในกลุ่มก็มาเข้ากลุ่มของเราไว้นะครับหรือมารับข่าวสารอะไรเงี้ยก็มาเข้ากลุ่มของเราไว้นะครับทางเข้าหน้าช่องเอ่อไม่ได้หน้าช่องหรือทางเข้าก็ดูโพสต์ปักหมุดหรือใต้ description นะครับอ่ะ ตัวแรกครับผมมองไปที่ทาง ปารีสที่หนึ่งประตูถ้าใครไปปารีสนะหรือใครจะไปวิลล่าให้ลองที่ลูกครึ่งหรือใครจะไปสูงก็ไปสูงที่สามลูกคู่ปารีสคู่แรก คู่ที่สองครับเลือกเชียร์ที่บาซ่าครับผมมั่นใจว่าบาซ่าทำได้แน่นอน นะครับบาซ่าทำได้แน่นอน นะครับตัวที่สามครับพีมัตยังมีพื้นที่ที่เขาจะรอดตกชั้นอยู่วันนี้จะบุกไปไม่แพ้สวอนซีอย่างแน่นอนครับให้มองไปที่ทางพรีมัตครับ ตัวสูงสุดตัวสูงที่ผมมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่มันจะสูงแน่นอนนั่นคือ หนึ่งแปดหกศูนย์ มิวนิกครับที่เจอกับแซนเฮาเซนคู่นี้ จะจบถึงสามประตูอย่างแน่นอนครับให้มองไปที่ทางสูงได้เลย นะครับให้มองไปที่ทางสูงได้เลย นะครับและตัวสุดท้ายครับบอลงานวันนี้ครับให้มองไปที่ทางเบเลสซานฟิลวันนี้จะบุกไปไม่แพ้เป็นอย่างน้อย นะครับไม่แพ้เป็นอย่างน้อย นะครับเท่ากับว่าในในไลฟ์รอบนี้ผมมีจัดให้ห้าคู่นะครับผมก็จะไปเตรียมตัวลงแนวทางไว้ในกลุ่มครอบครัวเราแล้ว นะครับเดี๋ยวผมจะไปลงแนวทางไว้ในกลุ่มครอบครัวเราแล้วนะครับรอติดตามในกลุ่มได้ใครที่อยู่ในกลุ่มอยู่แล้วก็ รอติดตามแนวทางผมได้เลยนะครับทั้งบอลงาน วี พี หรือจะเป็น เอส วี พี หรือจะเป็นชุดโครงการนะครับผมก็ฝากไปด้วยแล้วกันนะครับอ่ะ วันนี้เราก็ห้าคู่เบาๆนะครับแล้วก็พรุ่งนี้นะครับผมพรุ่งนี้ก็จะมีแข่งการแข่งขันก็คือยูโรป้าลีกนะครับทั้งสี่คู่เดี๋ยวเราจัดให้สี่คู่เลยรอติดตามครับหรือจะเป็นทางคอนเฟอเรนซ์ลีกด้วยนะครับคอนเฟอเรนซ์ลีกเนี่ยเดี๋ยวจะไว้ในไลฟ์สดแล้วกันนะครับผมยูโรป้ากับคอนเฟอเรนซ์ไว้ในไลฟ์สดนะครับแต่หน้าช่องเนี่ยเรามียูโรป้าสี่คู่อยู่แล้วนะครับผมฝากไว้ติดตามกันด้วยนะครับผมอย่าลืมนะครับผมใครที่อยากเข้ากลุ่มทางเข้าหน้า ใต้ description หรือโพสต์ปักหมุดนะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมพี่เข้มเทพบอลก็ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนแล้วกันไว้เจอกันใหม่ในไลฟ์สดหน้านะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ